สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนมิถุนายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีเรามาดูกันว่าไพ่ของคุณนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Ten of Wands ว้าว2ถ้วยเลยนะครับ Three of Swords Eight of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Cups เนาะไพ่ค่อนข้างที่จะมีภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่ชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะมีการแบกภาระในช่วงแรกนะครับอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่สุดท้ายที่สุดแล้วอ่ะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะลงตัวได้ดีมากๆเลยเพราะมีไพ่ Two of Cups แปลว่าชาวกันย์ลัคนากันย์มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังในเรื่องของความรักที่มี commitment ความรักความสัมพันธ์ที่ตัวคุณได้พบเจอกับคนที่ดีคนที่ใช่สำหรับตัวคุณมากขึ้นนะครับตัวคุณเองอาจจะมีปัญหามีความรู้สึกที่อาจจะเคยผิดหวังนะครับกับปัญหาในอดีต Three of Swords แล้วก็ Eight of Cups มันทำให้ตัวคุณค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเคยผ่านประสบการณ์เคยผ่านปัญหาเคยผ่านอะไรที่เคยผิดหวังมาในอดีตคุณจะเดินจากความรู้สึกสิ่งเหล่านั้นไปได้ละคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมามากกับการแบกภาระและ Ten of Wands ต่อไปเนี้ยมันจะเป็นความมั่นคงสำหรับชาวกันย์ละนะครับ1เหรียญคือความมั่นคง1เหรียญคือความที่เราได้รับโอกาสดีๆกับคนที่ดีนะครับปัญหาความทุกข์ toxic ต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายชาวกันย์ลัคนากันย์จะเปลี่ยนผ่านหลายสิ่งเพื่อให้เกิดความสำเร็จอิทธิพลของดาวคู่ของคนรักของคุณออกจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะแล้วนะครับไปทับกับดาวมฤตยูการปรับการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างสุภะคือความสำเร็จในตำแหน่งธรรมเกณฑ์หรือธนูเกณฑ์ก็จะทำให้ความรักของคุณนั้นเกิดการปรับการพัฒนารูปแบบกับความสัมพันธ์และมีความโดดเด่นระหว่างกันและกันมากขึ้นขอให้ชาวกันย์ลัคนากันย์เก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้เป็นบทเรียนนะครับแล้วพยายามเติมเต็มความรู้สึก healing ตัวเองแล้วคุณจะได้รับโอกาสสิ่งที่คุณควรจะได้และอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะมีสิ่งดีๆอย่าคาดหวังเกินไปแต่คุณจะเจอกับความรักที่ดีขึ้นความรักที่มีอนาคตความรักที่ได้รับความสุขการเติมเต็มและยังมีโอกาสที่คุณจะมีรูปธรรมกับในเรื่องของความชัดเจนของความรักที่ดีขึ้นอะไรที่เคยผิดหวังคุณจะ move on มันมาได้นะครับคุณอาจจะละทิ้งในสิ่งเก่าๆที่เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นอดีต คุณจะมองเห็นแต่อนาคต คุณจะไม่มองไปที่อดีตอีกแล้วนะครับภพสุภะหมายถึงความสำเร็จหมายถึงอนาคตแปลว่าอนาคตของคุณจะมีความสำเร็จที่ดีขึ้น อดีตคือสิ่งที่คุณผ่านมาแล้ว มรณะคืออดีตนะครับ คุณก้าวข้ามผ่านความตายมาแล้วแหละ เอาง่ายๆนะครับ ตอนนี้คุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จ หรือสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์เพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ขอไพ่กับชาวกันย์ลัคนากันย์ด้วยนะครับ ไพ่ใบแรก 5 ถ้วย 9 ไม้ ไพ่ The Hierophant 8 เหรียญ 7 เหรียญ อิทธิพลใต้สำรับ Judgment นะครับ เท่าที่ดูพลังงานของชาวกันย์ลัคนากันย์ค่อนข้างมี toxic เยอะเหมือนกัน แต่คุณจะเปลี่ยนผ่าน อย่างที่บอกแหละว่าคุณกำลังรอคอยกับการเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ และตอนนี้คุณค่อนข้างดูจริงจังกับอนาคตของคุณมากขึ้น อะไรที่เคยเป็นอดีต คุณจะไม่หวนกลับไปคิด หรือไปตัดสินใจทำในสิ่งที่ผิดพลาดกับในเรื่องของความรักที่มีในอดีตอีกแล้วนะครับ อดีตคือบทเรียนที่ยิ่งใหญ่สำหรับชาวกันย์เนาะ ไพ่ใบนี้คือเป็นตัวแทนของการหลุดพ้น judgment judgment คือชาวกันย์กำลังจะหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะครับ ความรู้สึกกับสิ่งต่างๆที่มันเป็นอดีต ความเสียใจเอ่ยนะครับ ความผิดหวังเอ่ย การแบกภาระเอ่ย คุณจะ move on ได้นะครับ คุณจะหลุดพ้นได้ ไพ่ judgment มาคือการหลุดพ้น อะไรที่มันเป็นความยึดติดในอดีต อะไรที่มันเป็นความเจ็บปวดในอดีตของคุณน่ะ คุณจะก้าวข้ามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ เพราะคุณใช้เวลากับการเยียวยา การศึกษา การเข้าใจ การเรียนรู้สิ่งต่างๆ แล้วทำให้ตัวคุณได้ตระหนักและตื่นรู้กับความรู้สึกจนทำให้คุณสามารถที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ในสิ่งต่างๆ บางคนอาจจะยึดในทางธรรมมากขึ้น เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งธรรมเกณฑ์เนี่ย เพราะว่าเราอาจจะใช้ธรรมะเยียวยานะครับ หลายคนอาจจะทำสมาธิ หรือหลายคนอาจจะทำแบบวิปัสสนานะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เข้าทางธรรม แต่เป็นลักษณะของการตื่นรู้ การพัฒนา บางคนเนี่ยทำโยคะ ก็เป็นการฝึกจิตอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ฝึกการสมดุล balance ร่างกาย แต่มันก็จะทำให้สภาวะจิตใจของเราได้รับการผ่อนคลายอดีตคือความสิ่งที่คุณผิดพลาดมา มันทำให้คุณตระหนักและเรียนรู้กับสิ่งต่างๆ คุณก็จะค่อยๆ move on กับความคิดสิ่งเหล่านี้ไปได้ อะไรที่เคยติดอยู่ในความรู้สึกของคุณจะปลดล็อกปลดปล่อยนะครับ judgment คือการปลดปล่อยเนาะ เราก็จะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนพูดง่ายๆคือชาวกันย์ลัคนากันย์ก็จะหมดทุกข์หมดโศกนะครับ กับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งเหล่านี้มากขึ้น แต่ว่าดาวราหูยังโคจรเล็งกับลัคนาของชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์อยู่ บางทีอ่ะชาวกันหลายคนอาจจะยังคงต้องใช้พลังงานค่อนข้างเยอะแบกภาระอีกค่อนข้างมากน้อยหนึ่งกับการที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ไพ่ The Hierophant มานะครับ The Hierophant ก็คือไพ่พระสังฆราชถูกไหมแล้วตามจริง ทางโหราศาสตร์บอกว่าคุณได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์ธรรมเกณฑ์ก็หมายถึงคันลองของธรรมธรรมะนะครับแล้วไพ่ใบนี้ก็คือพระสงฆ์ใช่ไหมไม่ใช่พระสงฆ์พระสังฆราชแปลว่าตัวคุณจะหลุดพ้นจากความคิดกับสิ่งต่างๆนะครับเพื่อที่เราจะมีอนาคตที่ดีเหมือนเราได้ถูกปลดปล่อยเราได้ถูกปลดล็อกนะครับโดยการเยียวยาความรู้สึกหรือหาทางออกได้ไพ่ The Hierophant เนี่ยสังเกตดูจะมีรูปกุญแจเห็นไหมครับเป็นรูปกุญแจแล้วก็มีชู2นิ้ว2นิ้วเนี่ยเปรียบเสมือน ฟังดีๆนะครับ2นิ้วไม่ใช่3นิ้วนะ2นิ้วนะครับของพระสังฆราชเนี่ยที่ชูขึ้นบนฟ้าแปลว่าอย่างรู้ฟ้าดินนะครับแปลว่าสามารถที่จะแบบเหมือนหาทางปลดล็อกได้นะครับเนาะอาจจะมีโอกาสของการที่เราจะเข้าใจในหลักธรรมหรือว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับหลักธรรมแต่เป็นการฟื้นฟูสภาวะจิตใจหรือคุณอาจจะมีปัญญามีการประเทืองปัญญาความคิดในสิ่งต่างๆที่เรามีสติตั้งมั่นมันทำให้เราสะกดข่มนะครับกับความรู้สึกในสิ่งต่างๆแล้วเราค่อนข้างดูจริงจังกับการที่เราจะมีอนาคตใหม่นะครับกับสิ่งที่เราอยากจะเป็นคุณอาจจะอดทนรอคอยในสักระยะเวลาหนึ่ง7เหรียญคือการอดทนการรอคอยแต่คุณจะได้รับดอกผลของการที่เราได้กระทำเอาไว้นะครับพูดง่ายๆคือกรรมมันคือการกระทำเราจะได้รับผลของการกระทำในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับรู้ไหมครับว่าภพสุภะเนี่ยเป็นภพของการเจริญเติบโตการงอกเงยถ้าเราจะทำให้ทุกอย่างมันสำเร็จได้เราก็ต้องเริ่มจากการกระทำแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีความสำเร็จจะเข้าข้างคุณสำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันนะครับความรักของคุณจะได้รับโอกาสความรักที่ลงเอยได้มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยไพ่โซเมต ไพ่ของความรักที่ลงตัวสมกับที่ดาวคู่ครองคนรักคือดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาในเรือนสุภะสุภะหมายถึงความสมหวังหมายถึงความสำเร็จหมายถึงความรักความสุขความ เจริญเติบโตการพัฒนานะครับ1เหรียญเข้ามา1เหรียญหมายถึงความมั่นคงหมายถึงการได้รับหมายถึงโอกาสในสิ่งที่เราจะได้รับความสุขความมั่นคงการเติมเต็มและมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความชัดเจนมีอะไรที่มันเป็นแบบรูปธรรมมากกว่าสิ่งที่เราได้ ในสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเลยเพราะอะไรรู้ไหมครับ1เหรียญเนี่ยสังเกตดูมันจะมีวิวมีทิวทัศน์เนี่ยมันหมายถึงว่าเราเนี่ยได้รับโอกาสในสิ่งที่มันเป็นความยิ่งใหญ่1เหรียญคือความยิ่งใหญ่มโหฬารนะครับถ้าเทียบกับที่ดินนี่เป็นร้อยไร่พันไร่นะครับแปลว่าเหมือนกับเราจะได้รับพรที่ใหญ่อะนะครับแล้วก็ไพ่2ถ้วยก็คือความสุขความมั่นคงการได้รับการเยียวยาการเติมเต็มนะครับคุณอาจจะเจอคนใหม่ที่ดีกว่าคนเก่าหรือคุณอาจจะเป็นคนเก่าที่อาจจะ ทำให้เรากับเขาอะได้ชดใช้กันและกันแล้วนะครับหลุดพ้นจากวิบากกรรมบ่วงกันถ้าเขากับเราเป็นคู่กันเราก็จะปรับและจูนกันได้ดีขึ้นนะครับเขาอาจจะเห็นเราในทิศทางที่ดีแล้วทำให้ความรักมันกลับมามีโอกาสดีๆกับความรู้สึกที่ดีก็ได้หรือบางคนอาจจะต้อง move on นะครับกับความผิดหวังนะครับกับการแบกภาระในอดีตเพื่อที่เราจะก้าวข้ามผ่านไปถึงความสำเร็จแล้วก็ความรักที่ดีงามมากกว่านี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับดังนั้นก็ยินดีกับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ด้วยที่คุณจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมและการหลุดพ้นจากวิบากกรรมกับความทุกข์ทั้งปวงนะครับแต่คุณต้องมีสติกับการใช้สติกับความคิดให้มากนะครับต้องใช้การตกผลึกอย่าใช้แต่ใจนำทางเราต้องใช้สตินำทางด้วยเพื่อที่เราจะได้ไปถึงณจุดเป้าหมายความสำเร็จได้มากกว่านี้สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม นะครับก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ